ลำดับเหตุการณ์ยุบและจัดตั้งจังหวัดในประเทศไทย ช่วงสมัยรัชกาลที่ หก ยุบจังหวัดกบินทร์บุรี รวมเข้ากับจังหวัดปราจีนบุรี ช่วงสมัยรัชกาลที่ เจ็ด และรัชกาลที่ แปด ยุบจังหวัดธัญบุรี รวมเข้ากับจังหวัดปทุมธานี ยุบจังหวัดกาฬสินธุ์ รวมเข้ากับจังหวัดมหาสารคาม ยุบจังหวัดหล่มสัก รวมเข้ากับจังหวัดเพชรบูรณ์ ยุบจังหวัดหลังสวน รวมเข้ากับจังหวัดชุมพร ยุบจังหวัดตะกั่วป่า รวมเข้ากับจังหวัดพังงา ยุบจังหวัดสายบุรี อำเภอต่างๆ รวมเข้ากับจังหวัดปัตตานีและนราธิวาส ยุบจังหวัดพระประแดง อำเภอต่างๆ รวมเข้ากับจังหวัดสมุทรปราการและธนบุรี ยุบจังหวัดสวรรคโลก รวมเข้ากับจังหวัดสุโขทัย ยุบจังหวัดมีนบุรี อำเภอต่างๆ รวมเข้ากับจังหวัดพระนครและฉะเชิงเทรา ตั้งจังหวัดสมุทรปราการ โดยแยกจากจังหวัดพระนคร ตั้งจังหวัดนนทบุรี โดยแยกจากจังหวัดธนบุรี ตั้งจังหวัดสมุทรสาคร โดยแยกจากจังหวัดธนบุรี ตั้งจังหวัดนครนายก โดยแยกจากจังหวัดปราจีนบุรีและสระบุรี ช่วงสมัยรัชกาลที่ เก้า ตั้งจังหวัดกาฬสินธุ์ โดยแยกจากจังหวัดมหาสารคาม ยุบจังหวัดพระนครและจังหวัดธนบุรี โดยจัดตั้งเป็นเขตปกครองรูปแบบพิเศษ นครหลวง กรุงเทพธนบุรี ซึ่งปัจจุบันก็คือกรุงเทพมหานครนั่นเอง ตั้งจังหวัดยโสธร โดยแยกจากจังหวัดอุบลราชธานี ตั้งจังหวัดพะเยา โดยแยกจากจังหวัดเชียงราย ตั้งจังหวัดมุกดาหาร โดยแยกจากจังหวัดนครพนม ตั้งจังหวัดสระแก้ว โดยแยกจากจังหวัดปราจีนบุรี ตั้งจังหวัดอำนาจเจริญ โดยแยกจากจังหวัดอุบลราชธานี ตั้งจังหวัดหนองบัวลำภู โดยแยกจากจังหวัดอุดรธานี และในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้ตั้งจังหวัดบึงกาฬ โดยแยกจากจังหวัดหนองคาย